คุณชาย เอ้ย คุณชาย introvert แม่สาว extrovert skinship โอ้โห คุณนาย เน่เน่ เข้ามาเลย เน่เน่มานี่ เป็นตัวของตัวเอง ไม่เคยให้ใครสั่งได้ เน่เน่มานี่ เน่เน่ โอ้ ไอ้นี่ แกทำให้แม่ดูแย่อะแน่ แกทำให้แม่ดูแบบงี่เง่าอ่ะ แน่ เฮ้ย อุ๊ย เสียงอะไร เปียกกลับมาใช่ไหม คาปูมานี่ดิ คาปู มานี่ เอ็งไปทำอะไรมา มานี่ดิ ได้ยินเสียงมันไปเล่นน้ำ ทุ่งนา นั่น ชิตัน <laughs> มานี่สิ มาเบาๆนะ เห็นแล้วล่ะ ไม่เห็นแล้วล่ะ เบาๆนะ นั่น ทุกคน อุ้ย เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นนะ ชิด นี่ออกไปดู หยุด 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 อย่า อ้า หยุด โอ้ย วุ่นวายหลาย เน่เน่ ออกไปดู แม่จะถ่ายชิตันเนี่ย มันเปียก ทำอะไรมาเนี่ย นอนลง นอนลง ดูพี่ศูนย์แกดิ แกทำอะไรมาเนี่ย ดู ยัน เหยียบกระโดด พลิกตัว หวานแล้วนะ แม่สาวเด็กดีผู้น่ารักของคุณตาคุณยาย แหม คุณตาคุณยายชมป๋อ เดี๋ยวดูทำตัว ลงน้ำอยู่คนเดียว ทุเรศมากเลยอะ ดูดิ น้ำทุ่งนาด้วยนะ ภาพ อย่ามาใกล้แม่นะ ออกไปเลยนะ คาปูแกเปียกไหมเมื่อกี้ ได้ยินเสียงทุ่งนา ตามเลยทุ่งนา เหมือนกัน จะปาบ จะปาบเละตุ้มเป๊ะสองเพียหยุดครับ เฮ้ย โอ้ จะคว่ำเหรอวะ เขี่ยดินใส่แม่ ชิตันแกอย่าเชียวนะ ไหนไปดูสิ เมื่อกี้ไปลงน้ำทุ่งนามาหรือเปล่า แน่นอนอยู่แล้ว เท้าเปียก พาน้องไปเล่นเหรอ พากันไปเล่นทุ่งนาเหรอเมื่อกี้ เปียก เปียกไปครึ่งตัว ไปลูกไป ให้วันหนึ่งก็ได้ ให้เล่นวันหนึ่งก็ได้ นี่จะเล่นคอกหัวแล้วนะ มันมีอะไรตรงนั้น พากันไปเล่นที่อื่นดูเน่เน่ชิตัน เน่เน่ ตัวอะไรวะ เน่เน่ ปะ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  ฮะปู กลัวว่าเป็นงูเป็นอะไร เป็นความเน่เน่ เป็นความสนใจมันออกมาก่อน ไป โทรศัพท์มีพิษอ่ะอันนี้นี่มันไม่กลัวอะไรเลย ชอบคาบคางคก เห็นแมงป่องวันนั้นก็ จะไปคาบแม่หัวใจจะวาย อย่านะเนี่ย พ่อระวังอีตัวนี้ มันจะลอยกระโดดใส่ เอ้ยกินไปแต่แซ่บเถอะวะโอ้ย หญ้าเหรอลูก กินหญ้าเหรอ เนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ได้เวลาปล่อยพลัง ถึงเวลาปลดปล่อยพลังงานที่เก็บไว้ไปเลยไปขาปูวิ่งไม่ทันน้อง ขาสั้นโอ๊ยตายแล้วขาสั้น โอ้ตาย เออ ดูไม่เจอ ตรงนั้นมันเป็นคลอง คลองน้ำอ้าย ตกคลองมันจะตกคลอง ป่าเถื่อน ป่าเถื่อนมาก ที่นี่ยังเหลือพลังงานเยอะ มาเจอ มัน โอ้ย มันทำไมเล่นกันรุนแรงจังเลยวะเนี่ย โอ้ย ชิตันสวยหยุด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  เข้าไปอยู่ในการสงครามเหรอนี่เออชิตัน พอแล้วพอแล้ว พอแล้วเหนื่อยมากเลยหอมแห้งๆพอแล้วเน่ พักก่อน กินน้ำ กินน้ำอีก หน้าฝนมันก็ต้องเปียกปอนเป็นธรรมดานะ ทำใจ แม่ทำใจคาปูมานี่ดิเหนื่อยไหมลูก ตัวเองแก่แล้วนะจะมาเล่นเต็มพลังงานแบบนั้นจะช็อก ทุ่งนา ดีชิตันโอ้โหเดี๋ยวมันจะฟินไปไหมชิตัน ตายแล้วมันนอนฟินนะหยุดเดี๋ยวนะ เน่ออกมาเน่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  เน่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 เขาหว่านปุ๋ยหญ้าฆ่าหญ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยเน่ออกมา เน่เน่ ขาปูไม่ต้องเข้าไปตามน้องเลยเน่เน่ ขาปู ไอ้หมาจิ้ง ตายแล้ว ขาปู เน่เน่ ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว พี่แต่เสียงมันอยู่ไหน โอ้ย เวรกรรม มันยังไม่เลิกใกล้กันเนี่ย หยุด หยุด อย่าเลย อย่ากระโดด ชิตัน มันใช่เรื่องไหมตัวเองเปียกครึ่งตัว โอ้ย ไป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 คาปู ชิตันนี่ ตายแล้วเจ้าของนาเขาจะมาเห็นเอาไปไปกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน มาเร็วเร็วแม่ มาดูสภาพมันนะ เปียกทั้งตัว ไม่มีตรงไหนไม่เปียกอะ สนุก ดูมันโอ้โห ยิ่งเหนื่อย เน่มานี่นี่ หยุดมานี่ หยุด มันซนจริงๆไม่ไปเลยมันจะกลับมาไหม คาปู นั่งเหรอลูก ทำไมเล่นขนาดนี้เนี่ยไม่ดูสังขารตัวเองเลย หยุดไม่ใช่ตั้งชื่อ โอ้ ตัว นี่มันจะกลับมาไหม พอแล้วกลับมาเถอะ อ๋อเรื่อยๆไปไหน ต้องไปล้างตา ดูน้ำทุ่งนามาครับบู เล่นไม่รู้เรื่องตัวเองยังไม่หายดี ไปลงน้ำทุ่งนามาสกปรก อยากกลับบ้านยัง ชิตัน หุยมดมดมด มดเต็มเลยครับผมมามด ไปนี่มันยังไม่ยอมกลับมาเลยอะ กลับบ้านแล้วเจอแล้ว โอ้โห ดู ไปเล่นทางอื่นเซ้ยไม่ได้สนใจว่าจะกลับมาเลย นี่เราก็รออยู่ ไปแล้ว ไปข้างหน้าเฉย มารถรถรถดินี่